ที่พี่ปุ้ยถามก็เลยอยากอยากให้ครูรู้ช่วยให้ปัญญาว่า ที่เราไม่ได้ช่วยงานหมู่จนครบ จนครบตามจำนวนในในสิ่งที่เราควรจะทำได้แต่เราไม่ทำเนี่ยมันมันก็เลยทำให้เราต้องเจอวิบากกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะค่ะเชิญครูค่ะ
อ้าวสาธุคิดแบบนั้นแล้วทุกข์ไหมล่ะ
ใช่ค่ะก็เห็นเห็นความทุกข์อยู่นะคะว่าคือเห็นวิบากณปัจจุบันที่เราคิดทุกข์จากการที่ที่คิดแบบนี้นะคะครู
อืม นั่นแหละแผ่นดินสูบ ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดแล้วทุกข์พลังผิดศีล แผ่นดินจะไหวหรือไม่ไหว แต่ใจทุกข์ก็ยัง
เราคิดทุกข์แผ่นดินจะไหวหรือไม่ไหวเราก็ทุกข์แล้วค่ะ
นั่นแหละใจทุกข์แล้ว เห็นไหม เพราะเราคิดผิดศีล ใจจึงทุกข์ แล้วเราก็ไปโทษเหตุการณ์ว่าหรือเป็นเพราะเราไม่ช่วยทั้งๆที่เราช่วยได้ ตีตัวเอง อันนี้คือตีตัวเอง ในเมื่อเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว เหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว แล้วเอามาทุกข์ ไอ้ตรงที่ทุกข์นั่นแหละ คือคิดผิด แล้วมันก็เหนี่ยวนำความทุกข์ใจ เหตุการณ์ได้มาทุกเรื่อง เพราะทุกข์ตั้งแต่คิดผิดแล้ว ต่อให้แผ่นดินไม่ไหวก็ทุกข์ แล้วมาประกอบกับแผ่นดินไหว ก็จะได้สำนึกไงว่าอย่าตีตน เนี่ยคือการตีตัวเองซ้ำ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะครู
เออ เมื่อเราประมาณพลาด
ค่ะ
เหตุการณ์เราช่วยได้แต่เราไม่ช่วย นั่นคือเราประมาณพลาด พลาดแล้วก็มาตีตัวเองซ้ำว่า หรือเป็นเพราะเราไม่ช่วยเพื่อน ไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่ช่วยเพื่อนหรอก เป็นเพราะเองนี่แหละ เองมาทำทุกข์ทับถมเรา เออ เพิ่มศีลขึ้นมา ไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่ช่วยเพื่อน เป็นเพราะเองคิดทุกข์นี่แหละ นึกออกไหม
ค่ะที่เราคิดทุกข์เนี่ยคือการไม่ได้ช่วยเพื่อนแล้วค่ะ
เออ เองคิดแล้วทุกข์ เองก็ยังไม่ได้ช่วยเพื่อน ไอ้ ไอ้ ไอ้เหตุการณ์ไม่ได้ช่วยเพื่อนนั่นก็ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เองคิดทุกข์นี่แหละ เองก็ไม่ได้ช่วยเพื่อน ตัวเองก็ไม่ได้ช่วย
ค่ะ
หนักรุนแรงกว่าแผ่นดินไหวไหม
ค่ะ
ทำทุกข์
<chuckles> รุนแรงกว่าค่ะคุรุ
ทำทุกข์ทับถมคน
<chuckles> หลายลิตรเลยค่ะ
เนี่ย เออ หลายหลายลิตรเลย
<laughs>
แล้วไปชอบ อ่า ไปชังเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้อีก
<chuckles>
ไหวกี่ลิตร ไหวกี่เรื่อง
เมื่อวานไหวหลายเรื่องค่ะครูมันไม่ได้ดั่งใจสักเรื่องเดียวเลยค่ะครู
นี่แหละ เรื่องร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะว่าผิดศีลไปเพิ่มกิเลสไปตีตัวเอง ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว
ค่ะ
แต่ไอ้แผ่นดินไหวมันก็เป็นพลังที่คนผิดศีลมารวมกัน พลังของคนผิดศีลผิดธรรม มารมารวมกันก็แผ่นดินไหวได้ คนดีมารวมกันก็ทำให้แผ่นดินไหวได้ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราแก้ไข เราก็ไหลไปรวมกับคนดี ธรรมทั้งหลายหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย เราเห็นกิเลสทำทุกข์ทับถมตนแล้ว เราก็สังวรศีลขึ้นใหม่ว่าการที่เองคิดแล้วทุกข์นั่นเองไม่ได้ช่วยเพื่อน ส่วนเหตุการณ์ครั้งต่อไปเรารู้แล้วนี่เราทำอย่างนี้มันไม่โปร่งไม่โล่ง เราก็ตัดสินใจใหม่ในการแก้ไขสถานการณ์ ไม่เป็นไรนั่นคือเรื่องของอนาคต ดีแล้วที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเองจะได้โผล่หน้ามา ข้าจะได้เห็นเองว่าเองยังไหวอยู่ ไหวหลายลิตรไม่ใช่แค่ เจ็ดจุดเจ็ด ลิตรนะ ความไหวของกิเลสเนี่ยรุนแรงมากกว่าแผ่นดินไหวไม่รู้กี่ลิตร ไหวทุกครั้งทุกทุกครั้งไหวทุกครั้งทรมานทุกครั้ง หรือว่าไม่จริง
จริงค่ะ <chuckles>
เออ เข้าใจยังในนี้
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ กราบขอบพระคุณคุรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ